Teenage Mutant Ninja Turtles เชื่อว่าเด็กยุคนั้นต้องเคยสัมผัส เต่านินจา หรือนินจาเต่า เกมวันนี้มีอะไรนะ Channel จะรีวิวให้ฟัง ตัวละครของเกมเต่านินจา มีทั้งไมเคิลแองเจโล ลีโอนาร์โด ดอนนาเทโล ราฟาเอล ซึ่งทั้งสี่เต่านี้ต้องออกไปต่อสู้กับตัวร้ายอย่างเชดเดอร์ โดยมีผู้ช่วยอย่างเอพิโอนิวและสปินเตอร์ กราฟิกพิกเซลของเกมนี้เป็นแบบย้อนยุค โดยทีมงานที่ระบุตั้งแต่แรกจะเคารพต้นฉบับในยุค เก้าสิบ ให้มากที่สุด ทำให้มีภาพมีความคล้ายกับนินจาเต่าสมัย สิบหก บิต แต่มีความคลาสสิกแบบฉบับคอนโซลบนซูเปอร์ฟามิคอม รวมทั้งการอ้างอิงถึงภาค แปด บิต อย่างฟามิคอมด้วย และแม้จะดูเฉยๆ การเคลื่อนไหวรวมทั้งแอคชั่นของตัวละครทำออกมาได้อย่างลื่นไหล แต่การเคลื่อนที่ก็ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้ดูไม่เชย เช่นเดียวกับเพลงประกอบที่จัดเต็ม มีการแต่งเพลงที่ติดหูและดนตรีผสมผสาน มีทั้งความคลาสสิกและซาวด์สมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ผู้สร้างนั้นได้ใส่แอคชั่นแบบใหม่ลงไปเพียบ ไม่ได้ทำแค่พื้นฐานแบบเกมยุคเก่า ยังผสมผสานกับท่าใหม่ๆ คอมโบอย่างต่อเนื่องแบบจัดเต็ม และท่าโจมตีกลางอากาศ เพื่อชาร์จพลังโจมตี เต่านินจานั้นยังมีฉากให้เล่นจำนวนมาก และมีโหมดให้เล่นอีกเพียบ แม้ด่านในเกมอาจจะไม่ได้ยาว แต่ผู้สร้างได้เสริมให้มันไม่น่าเบื่อ ด้วยการใส่ด่านเข้าไปเยอะมากๆ แถมด้วยระบบแผนที่ รูปแบบคล้ายกับเต่านินจาสมัยฟามิคอม เสริมความท้าทายให้ภารกิจ ผู้สร้างให้ใส่เข้ามาให้เล่นกลับไปซ้ำได้ เกมนั้นมีวางขายบน เพลย์ สี่ Xbox Series Nintendo Switch และ พี ซี และนี่คือทั้งหมดของรีวิว หากมีข้อผิดพลาดแต่ประการใด ก็ผมขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สุดท้าย เกมนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คุณว่าจะเลือกเล่นหรือไม่เล่น ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง คลิปวิดีโอนี้ ช่วงท้ายจะมีตัวอย่างฉบับเต็ม รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย
Surf's up in the city. I'm fired up and I'm feeling gritty. Fists rumble in the air like thunder. This battle is gonna take you under. Like a shooting star blazing through the skies, and the fire burning in my eyes, catching up to you. I'm bringing on the fire. Gonna blow you up like dynamite. Hey, like dynamite. I can feel this running through my veins. Down the cityscape. Can't nobody stop me. Like a mighty force of nature wreaking havoc in the sky.